สังคมยุคปัจจุบันที่มองว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้ แค่เราต้องตั้งใจ มีวินัย ขยัน และอดทน ต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี และไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง นั่นแหละเราจะประสบความสำเร็จได้แน่นอน ฟังแล้วมันก็เหมือนสนามแข่งหนูนั่นแหละ ที่คุณจะมานั่งไปเปื่อยดูพระอาทิตย์ขึ้นแบบนี้ไม่ได้หรอก คุณได้ตกเป็นท้ายแถวแบบไม่รู้ตัวแน่ แต่ว่ามันก็น่าคิดนะ บางวันที่เราตื่นขึ้นมาพร้อมกับพลังงานเต็มถัง จะทำนู่นทำนี่ <laughs> สบายมาก แต่มาอีกวันหนึ่ง แค่จะยิ้มให้ตัวเองอะยังยากเลย ไอ้เราก็ต้องผลักดันตัวเอง ขูดรีด ขูดเนื้อ รีดเค้นศักยภาพออกมา ถ้าเราหยุดไปวันหนึ่งอะก็เท่ากับว่าคนอื่นนำคุณไปสิบเก้าแล้ว แล้วคุณมีความคิดเห็นยังไงล่ะ คุณคิดว่าในขณะที่เราทำตัวหย่อแหยะ ไม่จริงจังกับความฝันของเราสักที ไม่ฝืนตัวเองให้ทำในสิ่งที่ดีมีประโยชน์ ใช้เงินฟุ่มเฟือยไปกับสิ่งที่ไร้ความหมาย คุณคิดว่าเราจะประสบความสำเร็จได้ยังไงล่ะ
อืม มึงคิดยังไงวะ
ฮะ
เอาก็ที่กูเล่าไปไงเมื่อกี้
มึงพูดอะไรมึงยังไม่ได้พูดอะไรเลยมึงคิดในหัวไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอเอาคืองี้กูต้องลุกเลยเนี่ยคืออย่างงี้ชีวิตของเรามันต้องแบบมีประสบความสำเร็จหรือเปล่าต้องแบบมีเงินต้องแบบมีความฝันหรือเปล่าไงต้องแบบ
เฮ้อ ขนาดเพื่อนมันยังไม่ฟังเลย
รวยล้นฟ้าเนี่ย
ไม่ได้การละ
เออแล้ว
เออมันต้อง
ผมต้องไปพึ่งพาปัญญาแห่งโลกอนาคตซะแล้ว ช่วยฉันหาคำตอบหน่อยว่าเราต้องประสบความสำเร็จเมื่อไหร่ แล้วชีวิตนี้ความสำเร็จมีอยู่จริงไหม
ฉันก็ไม่รู้ว่าคำตอบคืออะไร แต่วิธีหนึ่งที่ฉันอยากจะแนะนำคือการเดินทางไปเที่ยว บ่อยครั้งที่ผู้คนมักจะถามคำถามยากๆที่หาคำตอบไม่ได้ฉันจึงมักจะแนะนำให้พวกเขาลองออกไปเดินทางดู เพราะการได้ปล่อยใจให้ว่างและได้พักผ่อน อาจจะช่วยให้คุณค้นพบคำตอบนั้นได้ด้วยตัวเอง
ฟังแล้วก็น่าสนใจดีนะ คำถามที่เราหาคำตอบไม่ได้ ให้เรานั่งคิดจนปวดหัวเท่าไหร่ เราก็ได้แค่คิดนั่นแหละ สู้เราออกไปเดินทาง ไปพบเจออะไรใหม่ๆ ทำหัวให้โล่งๆ ทำใจให้สบาย บางทีคำตอบที่เราไม่คาดคิดมันอาจจะโผล่มาอยู่ตรงหน้าเราก็ได้ แล้วพรุ่งนี้มันจะมีใครไปกับเราไหมวะ อืม บักไอบักไอบักไอ
มึงว่างไปเที่ยวเปล่าวะ
อ่ากูซ้อมวิ่งอยู่ว่ะชิต้า
ฮะ
น่าจะไม่มีเวลาว่ะไปก่อนนะ
สวยงามมากเลยดูสิครับโอ้โหเข้มขลังแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับใครที่มารถทัวร์ที่มานะขอพรตรงนี้นะครับได้เกือบทุกละสถานที่ไม่ว่างเป็นหนึ่งในมหากุเวรนะครับก็คือเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับซึ่งสง่างาม
พี่เข็มไปเที่ยวกันไหม มึงวางไปเที่ยวเปล่าวะ
กูยุ่งอยู่ ทำงาน ไปแล้ว
มีใครไปเที่ยวด้วยไหมล่ะ
ไม่มีอะ
อืม ให้น้องไปเที่ยวด้วยไหม น้องว่างนะวันนี้อ่ะ
ไปเหรอ
อืม งั้นน้องไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ
Oh, if you have the will and a moment to spare, it's a beautiful world out there. It's a beautiful world out there.
ทำไม มันไม่เจอคำตอบล่ะ หรือว่า เราทำอะไรผิดไปเหรอ เราก็ออกเดินทางตามเป้าหมาย มีวินัยและความพยายามไม่ได้น้อยไปกว่าคนอื่นเลยนะ จนขึ้นไปถึงยอดเขาที่ใครๆก็บอกว่านี่แหละคือความสำเร็จ แต่ก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราสำเร็จจริงๆหรือยัง ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเป็นคำตอบที่เราเฝ้าตามหาอยู่หรือเปล่า สุดท้ายเราก็มองขึ้นไปที่ยอดต่อไปที่ผู้คนมีเงิน มีความสุข มีชีวิตที่ดีกว่า เพราะณจุดที่เรายืนอยู่เนี่ย มันไม่เห็นมีอะไรเลย เราทุกคนนะอยู่ในสังคมเมือง เราต้องแข่งขันกัน ชีวิตเราถูกเปรียบเทียบกับคนอื่นตลอดเวลา แต่คราวหน้านะ คราวหน้าที่ผมได้ออกเดินทางอีกรอบอะ ผมว่าจะลองพักบ้าง เพลิดเพลินกับวิวตรงหน้า นั่งเล่นอ่านหนังสือ พอใจกับตัวเองให้มากขึ้น และเปรียบเทียบกับคนอื่นให้น้อยลง การตามหาความสำเร็จนะ มันดีแหละ แต่ว่าก็อย่าลืมกลับมาชื่นชมในสิ่งที่เรามีอยู่ด้วย อย่างคำที่พระท่านได้บอกว่า
ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา จงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหว ท่าที่บินไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร แค่บินไปให้ถึงฝันเท่านั้นพอ
มันจ๊าบมาก